สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผม โมเดลบ้านแบบจำลองนะครับ เครื่องแจ้งเตือนแก๊สและควันรั่วอัตโนมัตินะฮะผ่าน Line Notification ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัวนะครับ ระบบควบคุม Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก Wi-Fi Module นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับ ซึ่งจะทำการ interface กับตัวเซนเซอร์ เอ็ม คิว ห้า ครับ ซึ่งตัวเซนเซอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำการตรวจจับแก๊สและควันได้สำหรับแก๊สที่ทำการตรวจจับได้ก็จะเป็นพวกแก๊ส แอล พี จี ครับหรือว่าแก๊สที่ใช้หุงต้มตามบ้านโดยทั่วไปหรือควันนะฮะที่เกิดจากการเผาไหม้ ซึ่งในส่วนของตัวแก๊สตัวนี้ก็จะเป็นระบบอนาล็อกนั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีสัญญาณ output มาเป็นอนาล็อก เราจึงต้องทำการ interface กับตัว Node เอ็ม ซี ยู ผ่านขา เอ ศูนย์ หรือขาอนาล็อก Input ของตัว Node เอ็ม ซี ยู นั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าปริมาณแก๊สที่เราอ่านค่าได้ในอากาศมากกว่าค่าที่เราเซตไว้นะครับ ซึ่งการเซตค่าของแก๊สในที่นี้เราก็จะสามารถที่จะทำการเซตผ่านตัวสวิตช์กดติดปล่อยดับ หนึ่ง ตัวตรงนี้ได้ครับ ซึ่งการเซตค่าก็จะเป็นการเพิ่มค่าขึ้นเรื่อยๆ จนถึงค่าหนึ่งก็คือไม่เกินร้อยนะครับก็จะกลับมาที่ศูนย์อีก ฉะนั้นครับการปรับแต่งในส่วนของค่า ในการตรวจจับแก๊สตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะครับในบริเวณที่เรานำไปติดตั้งนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นห้องเล็กครับ ความไวจะสูง ฉะนั้นเราจึงต้องปรับค่าให้น้อยลงมา หรือว่าถ้าเกิดเป็นห้องใหญ่ครับ ความไวจะต่ำ ฉะนั้นเราจึงต้องทำการเพิ่มความไวในการตรวจจับ การเปอร์เซ็นต์ในการตรวจจับก็จะต้องสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองสำหรับปริมาณแก๊สที่เราวัดได้ก็จะทำการแสดงผ่านทางหน้าจอ แอล ซี ดี แบบ ไอ สแควร์ ซี ขนาด สิบหกคูณสองบรรทัดนะครับ เพื่อแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีโหมดฟังก์ชันในการตัดต่อแก๊ส โดยผ่านรีเลย์ขนาด หนึ่ง Channel ครับ ซึ่งตัวรีเลย์ตัวนี้ทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งในส่วนของตัว solenoid valve นะที่ทำหน้าที่ในการตัดต่อแก๊สได้เลยนะครับ โดยทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้ง solenoid ขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ หรือแม้กระทั่ง solenoid สิบสอง โวลต์ครับ ซึ่งขอให้ตัว solenoid นั้นกินกระแสไม่เกินหน้าสัมผัสนะของตัวรีเลย์นั่นก็คือไม่เกิน สิบ แอมป์นั่นเองครับ และสำหรับในส่วนของตัว power supply ถ้าในส่วนของตัว Node เอ็ม ซี ของเรานั้น เราก็จะใช้ในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนเป็นแบบ output ยู เอส บี ครับ ก็ใช้สายแบบ micro C นะเสียบเข้าสู่นะครับตัว Node เอ็ม ซี ยู ได้เลย ฉะนั้นไฟเลี้ยง ห้า โวลต์ตัวนี้ก็จะถูกแจกจ่ายให้กับตัวเซนเซอร์ Node เอ็ม ซี ยู รวมถึงรีเลย์และหน้าจอ แอล ซี ดี นั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกิดมีปริมาณแก๊สที่เราทำการอ่านค่าได้จากตัวเซนเซอร์ มากกว่าค่าที่เราเซตไว้ผ่านการกดสวิตช์ครับ ก็จะทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนโดยการนะครับส่งเสียงบีบออกมาพร้อมทั้งนะครับการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification ได้นั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับทางผู้ใช้งานจะต้องทำการปรับแต่งในส่วนของตัว เอส เอส ไอ ดี และ Password ของตัว Wi-Fi Router ให้จับกับตัว Node เอ็ม ซี ยู ซะก่อนนะครับจึงสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi และสามารถที่จะทำการรับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตไปยังตัว Line Notification ได้นั่นเองครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับในที่นี้ครับเราจะทำการนะครับเปิดไฟเลี้ยงเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับ ซึ่งในส่วนตัวระบบควบคุมตรงนี้นะครับ เราก็จะทำเป็นรุ่นพิเศษขึ้นมาครับ ก็คือติดตั้งกับตัวโมเดลของตัวบ้านนะฮะเมื่อเราได้ทำการจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะเห็นนะครับบรรทัดแรกของหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราก็คือเซตแก๊สในที่นี้คือเราเซตไว้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ครับ ถ้าเกิดเราเรากดสวิตช์นะครับค่าที่เราเซตไว้เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะอันนี้สามารถที่ทำการกดได้ตามต้องการ และ read แก๊สตัวนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวแก๊สที่ตัวเซนเซอร์นั้นของเราอ่านได้ อย่างเช่นตอนนี้เปิดเครื่องใหม่ๆก็อยู่ที่ประมาณนะครับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเป็นปกติ ฉะนั้นครับเราจะทำการทดสอบเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของตัวมือถือเครื่องนี้เป็นการแสดงผลการผ่าน Line Notification นะครับเสร็จร้อยปุ๊บเราก็ลองใช้แก๊ส แอล พี จี ที่อยู่ในไฟแช็กตรงนี้นะครับ บีบแก๊สโดยที่นะครับทางเราไม่ต้องจุดไฟนะครับอลองดูครับ แก๊สน่าจะใกล้จะหมดนะครับตรงนี้ มาแล้วครับ อ่าเรียบร้อย ค่าแก๊สอ่านได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และมีเสียงบีบแจ้งเตือนออกมาครับ เมื่อมีเสียงบีบแจ้งเตือนออกมาแล้วก็จะทำการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification แจ้งเตือนแก๊สและควันรั่วนั่นเองนะครับ เมื่อเราเสียงบีบผ่านไปและปริมาณแก๊สต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ฉะนั้นการแจ้งเตือนจึงสิ้นสุดลง เราทำการทดสอบใหม่ครับนะฮะโดยการใช้แก๊สที่อยู่ในไฟแช็กบีบลงตัวเซ็นเซอร์ครับอลองดูนะครับ ปริมาณแก๊สนะครับสูงขึ้นเกินกว่าค่าที่เราเซตไว้เกิดเสียงบีบและทำการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification นั่นเองสำหรับตัวนะฮะระบบควบคุมตรงนี้นะเราทำเป็นพิเศษครับนั่นก็คือติดตั้งกับตัวแบบจำลองบ้านนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนตัวเซ็นเซอร์นะครับติดอยู่ในบ้านสามารถทางผู้ใช้งานก็สามารถที่ทำการปรับแต่งได้เสมือนกับว่าเป็นการติดตั้งเครื่องแจ้งเตือนแก๊สและควันรั่วภายในบ้านของเรานั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดแก๊สและควันรั่วเกิดขึ้นในบ้านของเราก็จะทำการตรวจจับผ่านแจ้งเตือนผ่าน Line Notification เสียงบีบและนะฮะแสดงผลผ่านหน้าจอ แอล ซี ของเราได้นั่นเองสำหรับการตัดต่อแก๊สในที่นี้ครับสามารถที่จะทำการต่ออนุกรมระหว่างขา C กับขา เอ็น โอ นะครับของตัวรีเลย์ได้เลยเพื่อทำให้ตัวรีเลย์นั้นทำหน้าที่ในการตัดต่อไฟเข้าสู่ตัวโซลินอยด์ก็ทำให้โซลินอยด์สามารถที่จะทำการตัดต่อแก๊สได้นั่นเองครับครับผมผมขอจบการนำเสนอครับแบบจำลองนะครับแจ้งเตือนแก๊สและควันรั่วอัตโนมัติควบคุมด้วยโหนด เอ็ม ซี ยู เอ พี แปดสองหก ร่วมกับตัวเซนเซอร์ เอ็ม คิว ห้า และแบบจำลองบ้านแต่เพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ